นี่เราก็จะมาแกะพัสดุกัน เป็นพัสดุที่สั่งนะ โอเคค่ะ ก็จะมาแกะกันเลยนะคะ ก็มาจากนี่เลยค่ะ จาก ณัฐมนแสงนพรัตน์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มาจาก ส่งแบบรทบมา ค่าส่ง 28 บาท นี่ มาจากนครสวรรค์ นะ ก็จะไปแกะกัน โอเค ก็จะไปแกะกันเลย โอเค ไปแกะกัน ด้านหลังก็จะมี ฝาก ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ฝากรีวิวลง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็นี้เลย อ่านโน้ตก่อนนะคะ นี่เราก็จะไปแกะกัน โอ้ยแกะง่ายมากโอ้ย อยากดูของจัง มาดู โอ้ โอ้โห โอเคหมดแล้ว เขาบอกให้อ่านโน้ตก่อนก็จะมาอ่านโน้ต อ่ะก็จะมาอ่านโน้ตกัน ก็ตะกี้ไปแอบอ่านมา ที่เขาเขียนว่าสวัสดีค่ะน้องปายของที่ได้มีชำรุดไหมคะชำรุดจะจ่ายค่าเสียให้ค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนจ้ะ ฝากรีวิวลง YouTube พี่ติดตามน้องปายไม่มานะ มาพี่ติดตามน้องปายมาไม่นานสักเท่าไหร่รีวิว ลง YouTube เยอะๆนะคะ ชอบ ใครจะซื้อสอบถามได้ที่ตามนี้เลยนะคะ รับเติมสลิป แล้วก็ปน จากพี่นัทส่งถึงน้องปายนะคะ นี่ไปอุดหนุนเขาได้เลยนะ ของที่สั่งไปก็จะเป็น อุ้ยของแถม อุ้ย ของแถมน่ารักมากมีอันนี้ด้วย นี่นะจะเป็น ของแถม น่ารักมากอ่ะ นี่ของแถมน่ารักมาก เป็นแข็งๆ แล้วก็จะเป็นกระปุก พี่เขาบอกใส่สลามได้นะ ไปซื้อกันเยอะๆนะ 2 อัน 10 บาทนะคะ นี่แหละ เราต้องการแบบนี้นี่แหละ นี่นะก็จะเป็นแบบนี้ มีไม้พายด้วย โอ้ยน่ารักมากอะ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ อันนี้ 15 บาทเองนะ หรือเปล่า หรือ 10 บาทเนี่ยแหละไม่รู้ ก็จะไปดูนี้กัน อันนี้แบบลุ้นมาก ค่ะ ก็ขอตัดแล้ว โอ้ยนั่นไงเห็นของแล้ว โอ้ไม่น่าเลย อ้าย พี่เขาแพ็คให้อย่างดีเลย น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นไปเราจะแกะทุกอันให้ดูเลย เอ้ย โอ้ย คลิปนี้ไม่ตัดต่อนะ เห็นหรือเปล่า เห็นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยสีเขียว โอ้ยสีเหลืองไม่เอา น่ารักมาก อันละ9 บาทเองอะยังถูกอะ9 บาทเองอะ สีม่วง โอ้ย my god นี่สีม่วง แล้วก็อันนี้จะสีอะไรนะ ไปดูกัน กล้องสั่น สีอะไร สี สีสวยมากเลย อันละ9 บาทเอง แต่อันนี้พี่เขาขึ้นราคา1 บาทแล้ว เป็น10 บาท อันนี้สีอะไรนะ ลุ้นมาก สีม่วงมี2 อันแล้ว นี่เดี๋ยวจะไป ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็จะมีรีวิวนะ ก็รีวิวแล้วนะคะ นี่ของที่สั่งไปก็จะเป็น นี่ของแถมน่ารักมากอ่ะ อุ๊ย นี่ของที่สั่งไป ของน่ารักมากอะ่ะ นี่นะของที่สั่งไป ก็จะเป็นกระปุกสี่อันสี่อัน20 บาทนะคะ อันนี้20 บาทนะสี่อัน อันละ9 บาทนะคะ อันละ9 บาท แต่พี่ขึ้นราคา แต่พี่นัดขึ้นราคาไปแล้ว เป็น10 บาทนะคะ สั่งมาห้ากระปุก10นี่นะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีของแถม ของแถมน่ารักมากอะ่ะ แล้วก็จะเป็นสกุชิยังดูดิ ลกไปหมดแล้ว นี่นะจะเป็นแบบนี้นะ จากร้านนี้นะคะผิดนะ นี่ไปอุดหนุนเลยขายของถูกมากนะคะ ตอบแชทไวมากค่ะ ให้เวลาจดอ่ะ5 4 3 2 1 0หมดเวลาแล้ว